โอเคครับ สวัสดีนักล่าอสูรทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เราก็มาอยู่กับ map Weak Legacy สอง นะครับ วันนี้ผมก็จะมาบอกจุดเรียนปราณทั้งหมดของ map นี้นะครับ ก่อนไปชมคลิปก็อย่าลืมกดไลค์ให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาไปรับชมคลิปกันเลยครับ Let's go โอเคทุกคน เริ่มกันที่ปราณแรกนะครับ เป็นปราณไฟของเรงโงคุนะครับ ให้เรามาที่เมืองแรกเลย วิ่งมาตามทางนี่ครับ คุณจะเห็นไอคอนของเรงโงคุอยู่ข้างหน้านะครับ ให้เราวิ่งไปคุยกับเรงโงคุข้างหน้าเลยเนาะ นี่นะครับ เรงโงคุจะยืนอยู่ตรงนี้เนาะ วิ่งมาตามรูปไอคอนนี่เลย ให้เรากดคุยกับเรงโงคุนี่เลยนะครับ ของที่มันจะใช้ก็คือเลเวลสิบห้า แล้วก็เงินอีกหนึ่งหมื่นเยนนะครับ แล้วก็เรากด yes ไปมันก็จะมี quest ขึ้นอยู่ขวามือนี้ให้เราไปทำให้เราไปตีอสูรตามที่ quest บอกเลยนะครับ แค่นี้เราก็ได้เราก็จะได้ปราณไฟมาใช้แล้วนะครับ เดี๋ยวไปดูจุดต่อไปเลยนะครับ เป็นปราณอสรพิษของโอบาไนนะครับ เดี๋ยววิ่งตามผมมาเลย โอเคครับ เราก็จะเจอโอบานายยิงอยู่ตรงนี้นะครับ ก็เป็นจุดเรียนปราณอสรพิษเนาะ กด E ไปเลย ของที่จะใช้ก็เหมือนของเรงโงคุเลยนะครับ เป็นเลเวลสิบห้า แล้วก็เงินอีกหนึ่งหมื่นเยนเนาะ เรากด yes ไปแล้วก็จะมี quest ให้ทำอยู่ขวามือตรงนี้เหมือนเดิมเหมือนกันเลย โอเค เดี๋ยวเราไปดูจุดเรียนปราณต่อไปเลยนะครับ เป็นปราณจันทราเนาะของโคคุชิโบนะครับ อยู่ข้างหน้านี่ เดี๋ยวเดี๋ยวตามผมมาเลย โอเค คุณก็จะเจอโคคุชิโบยืนอยู่ตรงนี้นะครับ เป็นจุดเรียนปราณ เป็นจุดเรียนปราณจันทราของโคคุชิโบนะครับ ตรงนี้ นี่เลย ของที่จำเป็นต้องใช้อันนี้ผมก็ยังไม่รู้เหมือนกันเนาะ โอ้แต่เยอะ แต่เยอะเหมือนกันนะ ใครอยากให้สอนทำก็บอกได้นะครับ โอเค เดี๋ยวไปดูจุดเรียนปราณตะวันต่อเลยนะครับ เดี๋ยววิ่งตามผมมาเลย โอเคครับ ก็ถึงจุดเรียนปราณตะวันแล้วเนาะ เราก็มาคุยกับโยริจิเลยนะครับ กด E ไปเลย ของที่จำเป็นต้องใช้นี่จะแตกต่างกับปราณทั่วไปที่ใช้เลเวลสิบห้า แล้วก็เงินหนึ่งหมื่นเยนนะครับ อันนี้ของของที่ต้องใช้ก็จะเยอะกว่านะครับ น่าจะเป็นเลเวลห้าสิบ แล้วก็ซันโซ แล้วก็เงินอีกหนึ่งแสนเยนนะครับ ของน่าจะประมาณนี้ แล้วก็ทำปราณตะวันได้เลย โอเค เดี๋ยวผมจะพาไปดูจุดเรียนปราณอีกหนึ่งจุดนะครับ เดี๋ยวรีตัวไปเมืองแรกเลยนะครับ เจอกันเมืองแรกครับ โอเค ตอนนี้เราก็อยู่กันที่เมืองแรกแล้วนะครับ เดี๋ยววิ่งตามผมมาเลยนะครับ โอเคครับ เราก็ถึงหมู่บ้านที่เรียนปาน ต่างๆกันแล้วนะครับ เดี๋ยวไปเริ่มต้นที่ ปานเสียงเลยนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นที่เรียนปานเสียงของเทนเงินนะครับ จุดข้างหน้านี่ก็จะเป็น เรียนปานบุปผานะครับ ของคานาโอะนี่เลย อยู่ตรงนี้เลย ส่วนส่วนรูปดาบมันไม่ใช่จุดขายดาบนะครับ เป็นจุดเรียนปานวารีเนาะ เดี๋ยวผมเข้าไปให้ดูดีกว่า นี่ ตรงนี้ก็จะเป็นจุดเรียนปานวารีนะครับ ส่วนข้างหน้านี่ก็จะเป็นจุดเรียนปานแมลงของชิโนบุนะครับ ส่วนข้างหน้านี้ก็จะเป็นจุดเรียนปานวายุเนาะ ใกล้ๆนี่ไงอยู่ใกล้ๆกันเลย หมู่บ้านนี้จะมีจุดเรียนปานเยอะมากเลยนะครับ นี่ นี่เลย จุดเรียนปานวายุ ส่วนทันจิโร่ตรงนี้ ไม่ใช่จุดเรียนปานนะครับ เป็น ตีบอสเนาะ เป็นเป็นบอส raid เอาไว้หาของทำปานตะวัน แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นจุดเรียนปานความรักนะครับของมิซิริเนาะ ตอนนี้ ตอนนี้มันจะเหลือปานอยู่สองปานนะครับ เป็นปานหมอกกับปาน อัศนีนะครับของเซนสึเดี๋ยวรีตัวไปเริ่มต้นกันที่เมืองแรกเลยนะครับ โอเค ตอนนี้เราก็อยู่ที่เมืองแรกนะครับ ให้เรามองไปตรงขวามือนี่นะครับ แล้วก็วิ่งไปเลยครับ ตามผมมาเลย โอเค ตอนนี้เราก็มาถึงอีกหนึ่งหมู่บ้านแล้วนะครับ คนก็จะเห็นรูปหน้าเซนสึกับ หน้ามูอิจิโร่อยู่แล้วนะครับ เป็นจุดเรียนปานเนาะ เดี๋ยววิ่งไปดูกันเลย ถึงแล้วครับ นี่ก็คือจุดเรียนปานอัศนีหอนเซนสึเนาะ แล้วก็ข้างๆก็จะเป็นจุดเรียนปานหมอกของ มูอิจิโร่นะครับ เออ ผมลืมบอกไป หมู่บ้านที่หมู่บ้านเมื่อกี้กับหมู่บ้านนี้ ของทำปานเหมือนกันหมดเลยนะครับ เลเวลสิบห้ากับเงินหนึ่งหมื่นเยน ปราณที่ทำแตกต่างกับชาวบ้านก็จะเป็นปราณตะวันแล้วก็ปราณจันทรานะครับ มีแค่นี้เองที่ทำแตกต่าง ที่เหลือก็ทำเหมือนกันหมดเลยครับทำ quest อะไรอย่างเงี้ย เลเวลสิบห้ากับเงินหนึ่งหมื่นเยนเหมือนกันหมดเลยครับ โอเคครับ ถ้าเกิดคลิปนี้เป็นประโยชน์ให้กับทุกคนก็อย่าลืมกดไลค์ให้ด้วยนะครับ ถ้าเกิดผิดพลาดอะไรตรงไหนก็ขอโทษคุณผู้ชมด้วยนะครับ เอาไว้เจอกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบาย